ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Zen Walan 234นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Hypixel อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้เราอยู่กับมินิเกมที่มีชื่อว่า มินิเกมนี้ไปชื่อว่า Build Battle นั่นเองครับท่านผู้ชม เป็นมินิเกมที่ยากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามันจะพิสูจน์ความ สามารถในการสร้างสิ่งของอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะได้เล่นกันได้ดูจาก YouTube ของคนอื่นๆไปสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งมาทำวิดีโอนี่แหละครับท่านผู้ชม ก็นะ รู้สึกโจทย์นี้รู้สึกยากเหลือเกิน เริ่มมาปุ๊บ เข้ามาปุ๊บเริ่มเลย เออ ดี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 ครับท่านผู้ชม ดี โอเคทำแบบนี้ Nether ก็ต้องมีลาวาใช่ไหมเออจริงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรื่องลาวาเราไว้ทีหลังนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เอาเรื่องแบบนี้ก่อน เอาง่ายๆ basic basic Nether ก็ต้องมีพื้นสินา เออ นั่นแหละครับท่านผู้ชม แล้วก็สร้างพื้นก่อนเลยนะครับ พื้นมันไม่ได้มีเหมือนปกตินะครับ มันก็ประมาณแบบว่าเหมือนโลกปกตินั่นแหละครับ ประมาณ 30% จากน้ำนะครับท่านผู้ชม ซึ่งโลกนี้ก็มีน้ำแต่ว่าอันนี้เป็นคนละอย่างกันนะครับ นี่คือ Nether ก็คือเปลี่ยนจากน้ำเป็นลาวาแค่นั้นแหละครับ จบครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เราก็ต้องรีบสร้างกันหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยมีเวลาหยุดพักพูดเลยหรอกครับท่านผู้ชมตอนเนี้ย แต่เราก็จะพยายามให้เร็วที่สุดนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเนี่ย เริ่มเข้ามาปุ๊บมันเริ่มเลยอ่ะเข้าใจปะเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าเข้ามาปุ๊บเริ่มเลยอ่ะ ส่วนใหญ่นะ จะมีน้อยคนที่เจอแบบว่าที่เข้ามาแล้วรอสักแป๊บหนึ่งอ่ะ เออ นั่นแหละครับท่านผู้ชม โอเค แบบนี้ละกัน เอาให้มันขยับหน่อยละกันอ่ะ จะได้ดูมีชีวิตชีวา compass อะไรอ่ะ look at me โอเค ไม่เอา เราเอาแค่ให้ขยับก็พอ โอเคนะครับท่านผู้ชม แล้วมาต่อครับ ลาวา ลาวาจงท่วม ลาวาจงท่วม ท่วม ท่วม นะครับท่านผู้ชม ไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้ เหลืออีก3นาทีนะครับท่านผู้ชม เราจะทันหรือไม่ในการวางลาวาให้ครบทุกบล็อก โดยแบบว่าที่ดูดีสุดๆนะครับท่านผู้ชม เราจะเอาแบบว่า ลงทุนเยอะนะครับท่านผู้ชม ไม่เอาลงทุนน้อยๆนะครับท่านผู้ชม เพราะผมเป็นคนที่เก่งเรื่องการสร้างมากเลยนะครับท่านผู้ชม ผมเก่งการสร้าง Minecraft เป็นเกมที่เริ่มมาเพื่อให้สร้างของเท่านั้น แต่ว่าเราก็แบบว่าเอาลาวาให้มันแบบว่าเกือบครบก่อน เอาแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่คือเทคนิคของผมนะครับ เวลาจะวางลาวา เอา นะครับ เวลาจะวางลาวาเนี่ย อ่ะ แล้วก็แค่แบบว่า อ้าว เฮ้ย ไอตัวหนู หนู ขึ้นมา หนู หนูที่ไหนอะไม่เห็นมีหนูเลย เออ ดีดีดี คุยกับตัวเองอย่างมีเลยแฮะ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ไม่ค่อยแบบว่ามีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ นั่นแหละหมายถึงว่าเล่นเล่นแบบคนไทยด้วยกันเนี้ย ตอนนั้นเจออยู่นะในเซิร์ฟเวอร์ MyPack อะแต่ว่าเขาไม่คุยกับผมครับเขาแชทเป็นภาษาไทย ไม่รู้แชทอะไรเหมือนกันแชทมามั่วๆ โอเคเราเอาประมาณนี้คร่าวๆก็พอใช้ได้แหละ อีกที่เหลือก็คือเติมรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เช่น player หรือประตู Nether อะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม โอเค แบบนี้ด้วย อีกตัวหนึ่งโอเค แล้วต่อจากนี้แล้วก็เอาเป็น ตัวสตีฟนะครับท่านผู้ชม ตัวสตีฟสมหัวอยู่นี่ เราคงจะไม่สเกล username อะไรประมาณนั้นหรอกครับท่านผู้ชม โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือเติม Nether Portal ไปด้วยนะครับท่านผู้ชม เติมไปหน่อย เติมหน่อย เติมหน่อย ขออนุญาตนะคะ มันประมาณนี้ใช่ปะ ที่จริงเราก็น่าจะเอาเป็นแบบว่าทำเป็นจริง ๆ เลยนี่นา ทำไมเราไม่ทำจริง ๆ เนี่ย งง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 งช่างมันนะครับ นี่ นี่ เหลืออีก1 นาทีครับท่านผู้ชม เราจะตกแต่งได้เสร็จหรือไม่ น่าจะเสร็จแหละขนาดเนี้ยใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมใกล้เสร็จแล้ว เอาสักประมาณนี่แล้วกันเอามืดๆหน่อย มันจะได้เหมือน Nether นะครับท่านผู้ชม วางลาวาอีกเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะเพิ่มนะครับ ลาวาเนี่ย มา Nether จริง ๆ มันจะต้องลาวาเพิ่มเยอะๆนะครับท่านผู้ชม เซิร์ฟเวอร์ยิ่ง lag อยู่ ไม่เข็ดนะเซิร์ฟเวอร์ lag ขนาดนี้มันยังไม่เข็ดนะครับท่านผู้ชม ใกล้แล้วครับท่านผู้ชม ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เราเขียนอะไรไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชม เอ็มสตีฟ โอเค จบ โอเค เราเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วไอ้มันไปมุงอะไรกันตรงนั้นน่ะ ฉากอยู่นี่ เดเดเดไอตัวจิ๋วนี่ก็น่า เฮ้ย นายอย่าลงนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่การโหวต โอ้โห ก็แบบว่า ใช้ได้นะ โอเคนะครับท่านผู้ชม มันดูโอเคตรงที่ว่ามันเขาเอาบล็อกที่ดีๆนะครับ ผมลืมใส่ glowstone นะลืม แล้วเขาก็มีไฟด้วยแต่ผมไม่มีอ่ะ โอ้ อันนี้ก็ใช้ได้แฮะ อู้ มี blaze ด้วยก็โอเคอีกนะ อู้ เจ๋งอ่ะ มี blaze ด้วย เจ๋งเจ๋งเจ๋งทำไมผมไม่เพิ่มเนี่ย ผมเพิ่มแค่ไอ pigman อย่างเดียวเอง โอ้อันนี้โอ้อันนี้กูดเลย กูดโอ้มันมีควอสด้วยอ่ะผมลืมใส่เยอะเลยอ่ะโอ้ย ผมน่าจะแบบว่าคิดให้ละเอียดรอบคอบกว่านี้นะคะท่านผู้ชมผมว่าแต่ก็ใช้ได้ อันนี้มันดูน้อยไปหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นโอเคแล้วกัน มันเรื่องการจัดฉากจัดมุมอะไรประมาณนี้ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันยังไม่ดีพออ่ะเพราะมันมีรายละเอียดน้อยไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอเคอันนี้ของวู มี soul sand ด้วยอ่ะมีไอ้นี่ด้วยแต่มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่วู good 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 วูหรือจะเอา epic ดีเอา good ก่อนอ้าวทำไมอันนี้มันไม่มีอ่ะ วู อันนี้เกือบดีครับอันนี้ก็ดีนะผมว่าวูมีตรงนี้ด้วยอ่ะโอ้แต่ละคนเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งครับท่านผู้ชมผมยอมรับเลย คือแบบว่าเขาใส่ใจรายละเอียดมากกว่าผมอะครับผมว่านะอันนี้ของผม อันนี้ของผมอันนี้ของผม โอ้โห ขอให้ดีด้วยเถิดเพราะผมก็ให้คนดีๆทั้งนั้นแหละ สวัสดี ฮ่าฮ่าซอมบี้ไอลาวา ถูกต้อง <laughs> อันนี้ของใครเนี่ย โอ้อันนี้ก็ใช้ได้นะโอเคแล้วกันคือมันไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเลยอะ แต่เรื่องของฉากอะไรประมาณนี้ใช้ได้นะคะท่านผู้ชม โอเค โอ้มันก็เกือบดีนะแต่มันแค่ไปหน่อยอันนี้ก็เอาเป็นพูฟแล้วกันไม่อยากทำร้ายจิตใจเลยอะ โอเคแล้วกันอะ ปานีเพราะว่ามันน้อยไปหน่อยก็จริงนะ แต่ว่าก็ดูดี กึ่งดีกึ่งไม่ดีอ่ะ อันนี้มันจะดีมากเลยนะคะถ้าเกิดมันแบบว่ามีพื้นดีกว่านี้ เอาเป็นโอเคไปแล้วกันมันยังดูแบบว่าดีอยู่ที่มี Nether Portal แล้วมีลาวาอยู่อ่ะ โอ้ GG ผมได้6ที่6ครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาที่รอบที่2แล้วนะครับท่านผู้ชมจะเริ่มนะครับ3
ใช้ได้ครับเจอกันรอบที่สอง
2 1แล้วก็ไปเลย โอ้ my god คาราวะ my god oh my god look at this โอ้เขาให้สร้าง villager แล้วก็คงต้องสร้างจริงๆนะครับท่านผู้ชม เราจะเอาเป็น อ่ะเอาอันนี้แล้วกันอ่ะเอาสีเทาๆมาหน่อยอะไรก็ได้ที่สีเทาๆเอามา แล้วก็สร้างแบบนี้ ไอตัวที่อยู่ข้างล่างนี่คือตัวลูกน้องนะครับท่านผู้ชมผมว่าผมที่จริงก็กะจะเอาเป็นฉากด้วยนั่นแหละกะจะเอาเป็นแบบว่าตัวว่ามันคือตัวอะไรอ่ะมันทำยังไงอ่ะผมทำไม่เป็นอ่ะไม่เคยทำเลย นะครับท่านผู้ชมผมไม่เคยทำเลยอ่ะ villager จริงๆนะคะท่านผู้ชมยอมรับเลยว่าไม่เคยทำจริงๆครับท่านผู้ชม ไม่เคยทำเลยถ้าเกิดเคยทำก็ว่าไปอย่างนะครับท่านผู้ชมอ่ะมา4 นาทีเราจะสร้าง villager ได้ตัวหนึ่งหรือไม่ โอ้ my god มันเริ่มแล้วครับท่านผู้ชม มาเอาแบบนี้ มา โอเค เรียกแต่ม้าอยู่ได้ มาเลย น่าจะได้นะครับ 4 นาทีเนี่ย คือใครที่ไม่เสร็จก็ช่างมันนะครับท่านผู้ชม ใครที่เสร็จก็เย่นะครับท่านผู้ชม แบบนี้แหละเกมเนี้ย เอาเข้าไป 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 นั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมก็น่าจะไปหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะที่จริงอ่ะ จะได้สนุกสนุกหน่อย เดี๋ยวจะลองหาดูนะครับท่านผู้ชม แล้วส่วนไอ้ช่วงไอ้ Redstone Command ที่เป็นThe Series อันใหม่นะครับท่านผู้ชมก็บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันคือกลายเป็น The Series ไปแล้ว คือผมทำให้มันเป็น The Series แหละ มันดูแบบว่า น่าจะดีนะ ผมก็เลยแบบว่าทำให้มันเป็น The Series ไปเลยนะครับท่านผู้ชม เข้าใจเปล่า พูดซะงงเสียขนาดตัวเราเองนะเนี่ยยังงงเลยจริงๆ Villager ตัวนี้จะต้องดีที่สุด ดีที่สุดในกลุ่มนะครับท่านผู้ชม มาเลย พูดเยอะแฮะ ทีนี้ขั้นตอนหัวครับท่านผู้ชม เราจะทำทันหรือไม่ มา หัว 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 มาแล้ว หัว ตารู้สึกสีเขียวนะท่านผู้ชมผมว่า สีเขียวใช่ไหมสีเขียว สีเขียวแล้วก็ต้องมีสีขาว แล้วก็มีคิ้วอยู่ข้างบนตา โอเคจ้ะ โอเค thank you หลายที่บอก แบบนี้ มาเลย มาเลย ใกล้แล้ว เราจะต้องทำให้เสร็จ เราจะต้องทำให้เสร็จครับท่านผู้ชม งานเนี้ย ผมไม่ปล่อยหรอก ผมจะไม่ปล่อยเด็ดขาดครับท่านผู้ชม ผมไม่ปล่อย ผมกัดไม่ปล่อยครับท่านผู้ชม นี่คือปากนะครับท่านผู้ชม มาเลย โอ้ เกือบดีแล้วครับ เกือบดีแล้ว เกือบดี เกือบดีครับท่านผู้ชม เกือบดีแล้ว เกือบดีแล้วครับท่านผู้ชม เกือบดีแล้ว อีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับท่านผู้ชม อีกนิดเดียวเราก็จะดีแล้วครับท่านผู้ชม โอเค เสร็จแล้ว มันน่าจะมีแขนด้วยนี่นาลืมครับท่านผู้ชม โอ้ย 1 นาทีมันจะทันไหมเนี่ย มันไม่ทันแน่เลยครับท่านผู้ชมผมว่า 1 นาทีจะทันหรือไม่ครับท่านผู้ชม มาดูกันครับ มานี่ครับ มานี่เลย เร็ว เหลืออีกไม่นานครับท่านผู้ชม เราจะต้องรีบ รีบเลย รีบ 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 ไอ Hide and Seek ยังไม่ค่อยว่าเท่าไหร่นะ คือมันจะแบบว่าจู่ๆมันตกใจไงสำหรับ Hide and Seek นะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ตกใจอะไรเลยนะครับ จริงๆ มา เอาแบบนี้เราต้องทำให้มันดูเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับท่านผู้ชม มันจะได้ถือว่าเป็น Villager จริงๆนะครับท่านผู้ชม โอเค อีกนิดเดียว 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 เสร็จแล้ว มีใครว่าอะไรไหมอะ ไม่มีนะ มันดูเหมือนขาดอะไรไปนะผมว่า มันดูยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ว่าผมก็ว่าน่าจะดีแล้วนะประมาณเนี้ย ดันเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ผมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ผมเสร็จแล้ว มองก็ดูดีในรูปหนึ่งนะ ดีครับ โอ้มีคนเสร็จเหมือนเราแล้วครับท่านผู้ชม โอเค เราเสร็จทันเวลาพอดีครับท่านผู้ชม ถึงดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม 3 2 1เต็มตัวสำหรับการโหวตได้เลยนะครับท่านผู้ชม ช่วงเข้าสู่ช่วงการโหวตโอด What แต่ตาเขียวผมชอบนะ เอาพุบแล้วกันคือมันแบบว่า ไอเนี่ยมันตัวอะไรเนี่ย มันเหมือนเด็กอะ่ะ นี่ของผมครับ <laughs> โอ้ใช้ได้แฮะหุยอันนี้มันถือ epic หรือว่ามัน AFK อยู่เนี่ย ก็คอยดูกันนะคะว่าใครจะชนะ อันนี้ก็ใช้ได้นะ ผมชอบตรงที่ว่า เขาใช้หัวเฟรนช์ฟรายกับแฮมเบอร์เกอร์ผมยังทำไม่เป็นเลย อยากกินอ่ะ อร่อย แค่พูดเนี่ยก็หิวแล้วเนี่ยท่านผู้ชม นี่เราเข้าไปในปากได้ปะเข้าได้นี่นะ เข้าทางนี้ รู้สึกเกือบเสร็จนะ ก็อันนี้กูดแล้วกัน มันเกือบดีแล้วแหละครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดมันจะมีแขนด้วยอันนั้นนะดีเลยนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นพูไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม มันแย่จริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้แย่มากนะครับ มันไม่ใช่ซูเปอร์แมนแบบรุ่นแย่นะครับท่านผู้ชม คุณก็ผู้ชมก็รู้อยู่ว่าผมพูดถึงอะไรครับท่านผู้ชม What นี่มันสร้างอะไรของมันเนี่ย ผม no vote แล้วกันอันเนี้ย no vote โอเค no vote ไม่มีโหวต วู วู อันนี้เขาเอาไอ้ตัวขาวนี่นะ <laughs> อันนี้มันเหมือนแบบ มันเหมือนไอ้กระโปรงอะแบบว่าเป็นผู้หญิงอะแล้วแบบว่า เวลามีน้ำอยู่ข้างหน้าเขาจะต้องเอากระโปรงขึ้นใช่ไหม วูอันนี้เกือบดีอะเกือบดี โอ้ ก็ เกือบดีก็โอเคแล้วกันครับท่านผู้ชม ผมยังไม่เคยให้ใคร legendary เลยเนี่ย จริงๆไออันดีสุดเนี่ยเหลืองอ่ะ What What Like or die จะชอบหรือจะตาย แย่สุดๆครับท่านผู้ชม แย่สุดๆเลยอันเนี้ย อันนี้คือซูเปอร์แมนรุ่นแย่สุดๆ จะชอบหรือจะตายวู้ ที่หนึ่งครับ GG Thanks Thanks ขอบคุณครับท่านผู้ชม ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย โอเคครับ และนี่ก็คือหนึ่งวิดีโอสำหรับ Build Battle ในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นะครับ คุณก็มาลองเล่นดูนะครับ รับรองติดใจแน่นอนครับท่านผู้ชม และใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe เล็กๆน้อยๆนะครับ เพียงแค่คลิกตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ คลิกตรงด้านล่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม คลิกเลยนะครับ คลิกเลย แล้วสักวันหนึ่งเจอกันข้างหน้าครับท่านผู้ชม สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็เจอกันอีกอะแล้วก็พรุ่งนี้ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe นะครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย